โอ้โห
เห็นขาโง่ๆใช่
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล พบกับ หัวหยอดไฟเตอร์ครับ
หัวย่อยเหรอ
อุ๊ย ไอ้สัส เออห้า
สอง
สอง
สุดยอดนี่ดวงกู
จัวกันจัวกันสองสามสี่
ฮะ
ห้า
เอาแล้วพัดลม เย่ว่ะ
เวกับ บังเกอร์
ห้า เปลี่ยน
เป็นสอง สามแล้วกันเออสอง
หนึ่งใบ
ไปใต้กองแล้วก็เอาใหม่สองใบ
อุ๊ย
พลังรุนแรงรุนแรง
ดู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 แดงนี่
อุ้ยยังไม่ได้เล่นกราฟสดอย่างนี้มานานแล้วอ่ะ
ไอ้ที่จะมาติวเข้มยังไงดีวะครู
เออแล้วคือถ้าจะอยู่เครื่องกูต้องมีมือเห็นมือมึงก่อนด้วยนะ
วันนี้เราก็จะมาเล่น
อุ้ยตื่นเต้นจังเลย
ก่อนเลยหลัง
ทำไมกูมีหกใบ
เอ้า
ไอสัตว์เอ้ย
พี่ครับเขาโกงผมอะครับ
เออเอาใบล่าสุดออกไป
น่าจะเหมือนจะไม่เต็มเลย
กูก็มีจะเต็ม
ลายสาระชิบหาย
เออ เฮ้ยเราเทสอยู่ไงเรายังไม่นี่อ่ะ เริ่มก่อน โอเค
แซนับจากบรรยากาศ
จะดำเนินการ อ่ะเข้า turn จั่ว เข้า turn จั่ว ลายเป็นอ่ะตัวนี้ ลากลงมาจบ turn
เรื่องชั้นตรอง ไว้เป็นสักวัตแห่งแสงวรักบริสุทธิ์
เย็ดเย่ นอนน่ารัก
จากนั้นโจมตี
เข้าเลยครับ
แม้
โอเคนี่ก็เช็คคลิ5,000 van
จบเทิร์น
turn เข้า turn จั่ว จะเข้า turn จั่ว ชิบหายแล้วกู สองสองสาม สองตัวนี้แล้วกัน ไล่ลงมา อ่ะตีเลย หวด van
อ๋อนี่ปล่อย
ปล่อยเช็ค โอเค
เจ็คได้เกรดสอง
ไม่ได้อะไรจบ turn
Stand and draw
ตื่นเต้นจังเลยครับท่านผู้ชม
ไว้เป็นเบลฟาว
ว้าว
จากนั้น คอดิวเนต เมื่อลงมาเซอร์เจ็ดหาดักเนส
โอเค สุดจะหาติดเทคดักนี่ ก็คือหาฐานได้นั่นเองโอ้โห โอ้โห
นั้นทำอะไรไหม เสิร์ชเสร็จให้นำการ์ดเข้าสู่โซและสับกองการ์ด เอานำการ์ดไหนมา
เอาใบนั้นเปล่ายัสโซที่หามา
มั้ง อ๋อที่หามาเหรอใช่ไหม
ใช่ไหมอืม
น่าจะใช่ เขียนเข้าไป น่าจะใช่อันที่หามายัดนะ
นั่นแหละวันหนึ่ง อ๋อเนี่ย
<laughs>
ใช่
9,000ตี
นี่จะแห่ตีกันเลยเหรอเนี่ย กากะ
ตี
เข้าเลย
14คิดข้อทริกเกอร์
ไอ้เหี้ย
โดนสอดได้มาเดิมครับน้อง
เชื่อได้ไหมเช็คเขาใส่แว่นเขาเปลี่ยนแว่นแล้วเขามีดวงว่ะ3แดม
จบเธอแล้ว
ที่บ้าเอ้ย เข้าเธอแล้วจู่อ่ะ ถึงเวลาฉันละ แวนยืนเท่าไหร่ 9,000 อ่ะไลท์เป็นแมวตอม มันเมลตอมท่านหลอดเมลตอมอ่ะคอ สวีเปอร์สวีเปอร์เทคสวีเปอร์ยังก่อน อ่ะคอสวีเปอร์อีกตัวนึงมา โอเค1 2 3 3โอเคตีอ่ะ แวนเป็นเมลตอมบวก 2,000 ตี11
เช็ค ไม่พบทริกเกอร์
โอเค เป็นเวฟแรกสลับคอลัมน์อ่ะตี 9,000
ทำอะไรได้เทคเลย เดี๋ยว อ๋อไม่มีโคตรกากเจ็บ
เสร็จโอเค อ่ะเวฟที่3ตี16
เอาปล่อย
ปล่อยเช็คหน้าได้ คีออแวน ใบที่2เช็ค คีออแวน
จะบอก
ส่งคลิ
คิแวน
2และ3
ฮิวได้ฮิวอ่ะไม่นี่สแตนดีกว่า
สแตน
แม่ง
แมวของดีด้วย
พอ เมื่อกี้เห็นมันคือคิวนึกว่าเขียว
เขียวๆ
เออ
อ่ะเทคตัวเริ่ม ตีเว็บ3ขึ้นไปใช่ไหมอ่ะเปิด5หาเมลตอม2 3
แนวโซ่
ต้องตีเอาขึ้นมือ
เอาขึ้นมือเฉย
เอาใบนี้ขึ้นมือ
ไอ้ทำเหี้ยกูจะตาย
โมคีกันบ้าคลั่งกันเต็มไปหมด
ไม่ตายไม่ทำอะไร
เอนเทอร์ละ
เธอของฉันรอ ไลท์ชาร์ฮอต
เออมึงได้ตายก่อนนี่หว่า เอ๊ะปัจจะเอโต
ทิ้งสไตล์
ใช่
เล่นตัวอะไรก่อนวะ
ไอ้นี่อะไรวะ ที่ไม่ใช่ไอตัวไหนเราดูดิ
ครับ เล่น
2 3 4 5 6
โซก็ยังไม่หนาพอเล่นก็ยังไม่ได้
เอาตัวไอ้นี่ไอ้แรกก่อนเลย
อี
โอ้ตัวนี้เลย
ปั๊บเมื่ออันนี้เทคแรกลงมาฐานไต้โซชาร์จ2
ทำได้ ติดละดักเนี่ย
ติดดักเนส เลือกการ์ดความสามารถดักเนส1ใบนำกลับขึ้นมือเลือกการ์ดมาเกิด1ใบบนมือคุณนำเข้าสู่โซแทน
สลับของในมือกับโซ
ใช่อันนี้ติดดักเนส
ถ้าคุณได้ซื้อ
อันนี้มีอะไรแลกไหม ไม่มีก็ไม่ต้องแลก
โอเค
เทคล่างไม่เกี่ยว
ตั้ง มา
ไม่ต้องนำอันนี้อ๋อต้องเก็บ2ใบถึงได้จั่ว เก็บไม่ได้ นี่บอกว่าเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเลือกการ์ดเลือกหงายหน้าอยู่ เลือกหงายตัวเองเลือกดีทายเรียกการ์ดคู่แข่ง1ใบ
อ้าวเชี่ยเวรกรรม
ให้ผลแอคก็ทำได้เลย โอเคอันนี้คาบาร์ เตะนี่ทิ้ง
เตะรีทายหนึ่งใบนะ
ดีทายจากนั้นหงายหน้าตัวเอง แอคแท็กเพิ่มตามที่เตะไป
บวก9,000 549
จากนั้นเมื่อเตะทิ้งใช่ไหมบวกกับแอคแท็กแล้วได้รับ1ไดเพิ่มเป็น4ได
สี่สี่ได้ด้วย
แล้วสามารถโซชาร์จ2ใบใต้ตามจำนวนกีโซคุณก็ โซชาร์จเลย
ชาร์จสองได้โอเค
ในโซมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7ใบ7ใบเองเหรอน้อยจังวะ
ของปั๊มโซไม่ขึ้น
อันนี้คอนมาใช่ไหม แล้วก็ นี่ลงมาติด G break 1นำเข้าโซบวกนี่ 3,000 และจั่วการ์ด1
มี3,000
แล้วเราแกะเป็นการเป็นเกรด4จั่วการ์ด1ใบนำเข้าสู่โซจั่วการ์ด1ใบเลือกด้วยการ1ใบบวก 3,000แล้วก็นี้เทคอันนี้เมื่อโจมตีใช่ไหม
โอเคถูก
แล้วก็อันนี้ ลงมา และติดดักเนตโบอีก 2,000
2,000
จะไม่ได้เด็กนี้มีสแตนไหมมีอยู่
มี
อันนี้ จีเบก2บอกว่าถ้าจำนวนเป็น8ใบหรือมากกว่าบวก10,000และคู่แข่งไม่สามารถลงศูนย์ได้
ไอ้สัส
ก็1 2 3 4 5 6 7 8
โอ้โห โอเคห้ามลงศูนย์ห้ามศูนย์โซแปดนะ
เป็นอันนี้12 2 2 2 6
26 9
คำเส้น
ปล่อยเลยกี่คิ
ทีเดียว
ทีเดียวเช็คเมลตอม4แดมแล้ว
จากนั้นอันนี้เมื่ออันนี้เมื่อแวนโจมตีอันนี้เข้าแล้วโจทย์การ์ดหนึ่งใบ จากนั้นไอ้ตีปึ๊บใช่ไหมไอ้บวก2,000บูท7อันนี้ได้9,000เป็น26เป็น3
35
35 อันนี้บวก7
บวก 7 42
42
เชี่ยต้อง PG จริงๆ PG 1ใบ อ่ะ
พีจี โอนข้าง โอนข้าง
ที่
อุ้ย แต่ไม่โผล่
แสบนะแสบนะ
ถ้าคิดว่าพีจีนะมึง
ตายยังตาย
โดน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 จะเจอแล้ว
จบ turn ทำอะไรอ่ะมีปะ
ไม่มี
ไม่มีเทคจบ turn เนาะ
ไม่มี
โอเค
ผมว่าถ้าเมื่อกี้ถ้ามันเปิดก่อนน่าจะดีเหมือนกันนะ
เข้า turn แล้วจั่ว เจอแต่ที่อะไรครับเนี่ย เว็บ2 2 3
แล้วถ้ากูไม่โดน2คีก็เดี๋ยวก็แดม3แดม
ยังไหวอยู่
ได้แย่สถานการณ์แย่อยู่ไหม
อ่ะทิ้งตาย ไม่ ทิ้งตายตัวนี้ ทิ้งเมลตอม
อ๋อมันนับไม่ตอมจากอันนี้ใช่ปะ
จากในโซ
โซ
แต่มันจะมีวิธียัดเข้าโซอยู่
อ๋อ
เทคเมลตอมตัวนี้บาส1คอมือ1ใบลงมา ตัวนี้ติดพายุสีน้ำเงินได้เทคตีละลุก ได้เทคตีละลุกทีนี้เทคของมันจ่ายด้วยการยัดเข้าโซ
หนึ่งใบห้ามศูนย์เนี่ยปะ
ยังตัวนี้ไม่ใช่
อ๋อ
โอเคเรียบร้อยแล้วอ่ะเลื่อนตัวนี้ขึ้นมา อ่ะคอนี้ขึ้นมา ครับ โอเค อ่ะปูบอร์ดครบแล้ว อ่ะนี้ตีก่อนเลย11แบต เสร็จ อ่ะตาเป็นเธอแรกก็สลับคอลัมน์ อ่ะเมลตอมตี26 65 31
พีจี
PG
อันนี้บอกทำอะไรวะ drop zone ดักเนตอ๋ออันนี้อ่ะ เลือกนางฟ้าเลือกตัวมันเองในใบอื่น จากโซน
จากโซ
จากโซหรือจาก drop zone หรือโซของคุณบายการ์ดสภาพหงายแล้วนำการอ๋อคือเลือกใบอื่นเพื่อนี่
เอาขึ้นมือ อ่ะอันนี้หงาย มีเมลตอมอยู่ในโซอยู่ ทีนี้เทคเกิดก็คือหาเมลตอมขึ้นมือ หาเมลตอมหนึ่งใบขึ้นมือ ใบนี้โชว์ก่อน ใบขึ้นมือแล้วก็แถวหน้าบวก5,000
อ่ะ
บวก5,000หมดเลย อันนี้เท่าไหร่
พีจีไป
31 36เช็คแล้วนะ
ไอ้ไม่ลุกเนาะ
ไม่รู้เช็ค
โอเค ฮิว
ฮิวไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะโอนข้าง
5,000ใช่ไหม
ใช่5,000ฮิว 5,000เช็ค2ไม่มีอะไรเช็ค
ฮิวเก่า ใบสาม
3ไม่มีอะไร โอเค
เป็น12 12
12ตี
ดีกว่า12เจอไม่แย่ว่ะ งั้นลุกได้14
เย่
อืม กาดนี่
โอเคอ่ะอันนี้ตีลุกได้
อืม
เนี่ยมันเป็นตอม11เป็น21ตี
นี่กาดใบหนึ่ง
โอเค อ่ะตีแล้วลุกต่อ21 PG ที่ PG
เออ
End turn เมื่อจบ turn บัฟ1จั่ว1 retire rear guard 1ใบ โอเคครับ
อย่างนี้กัน ดรอ อ่า
ดักคนิซึ
แต่ฟอ๋อโอเค
อุ้ยอัดอยู่อัดอยู่ตื่นเต้นเหรอ
งั้นก็
กี่คิดแล้ววะ
ไม้มือที่ไหนวะน่ะ
มือ2 4 6
หนาเตอร์ใช่ไหม หกใบอ่ะ
7ใบ
เจ็ดใบ อืม ไต
ไปโอเค ศาสตร์ ยัดทรงทรงใบยัดทรงใบ เ
มันมีอะไรเล่นได้มั้งวะแป๊บนึง
เหมือนเราเนี่ย
อ่านเทคนิคก่อน <laughs> นี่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 
มาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นไอ้เจ๋งมันเล่นเอาตัวนี้ปิดเล่นแบบ ดักเน็ตจีเบส3อ๋อถ้าโซ13ก็เหมือนสมาร์ทคอ1ลงมาได้
อืม
อ๋อคือไม่ว่าจะตัวไหนตีด้วย
อ๋อทั้งเทิร์นใช่ปะ
ใช่ทั้งเทิร์น
อ๋อโอเค
บวกได้1โซชาร์จได้2ตอนตีโซน ซึ่งมันเอาไปเปิดเทค13ที่เป็น13น่าจะถึงแล้วนะ คอมเมอร์เล่นกับแวนได้ถึงละ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ฮะได้หมดแล้วเหรอ
อะไรวะ
ไอ อ๋อมีใบ อ๋อ ถ้ากูจะหานี่ไงเล่นไอ้นี่ ถ้ากูจะเล่นไอ้นี่ไงตัวที่มันกินกินเอฟเฟกต์เพื่อนอ่ะ
ไออ๋อไอที่1ใบอะเหรอ
ใช่ใช่
เออ
แต่อันนี้หมดแล้วเหรอไอตัวห้ามห้ามศูนย์การ์ด
ห้ามศูนย์
แต่เล่นนี่ดีกว่าเล่นนี่เพลินดี
อะไรยังอยู่กับเจ๋งอยู่ บอก
อืม
กูลืมหยิบออกมาแม่งเอ้ย
ไม่ตัวเล่นเลยแล้วก็ต้องเล่นเล่นนี่แหละ ห้ามการ์ดครับ
ข้ามหนึ่งขอ
ห้ามหนึ่งครับ
เชีย
เทคแรก ชาร์จสอง
ชาร์จสอง
ชาร์จสอง ถ้าติดดักเนตก็เอาขึ้นมือได้โดยแรก อืม โอเคอันนี้เข้าไปจากนั้นอันนี้เขาขึ้นมือแล้วนี่แลกเข้าไปแทน
อ่า
ได้มีกี่ใบละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ใบ
ชาร์จสองพออืม
จากนั้นอันนี้บอกว่าอันนี้แลกเสร็จใช่ไหม
อืม
อันนี้ติดดักเนตแล้ว อันนี้คอลงมาเสิร์ช5
อ่า
4 5นำการ์ดเกรด1หรือสูงกว่า2ใบเข้าสู่โซที่สับของการ์ด13ใบครบ
โอเค เอ้ยตัวนี้มึงยิงกูก็เกิน13แล้วใช่ไหม
ก็นี่เดี๋ยวอันนี้ยิงก็คือได้ใช่
อืม
นี่ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ใบ
อืม
13ใบจากนั้นเทคของนี่หงายตนเอง บาร์
มาหนึ่งหงายตัวเอง
หนึ่งหงายตัวเองเสร็จปุ๊บ หงายวะ
ยังไง
หงายแล้ว
หงายแล้วโอเค
ยิง1ตัวดี2
สองเชี่ย ลูกโดนตัวเหมือนกันเลยลูก
จากนั้น
บวก 9,000
เสร็จแล้วบวก 9,000 แล้วก็ได้1ได
ใช่
ก็ตอนนั้นกูเล่นกี่ไดวะ3ได
สาม เหลืองติดเหลืองให้ติดเหลืองแล้ว จัดไอ้เจ๋งมองอะเรียบร้อย
แล้ว ก็โซชาที่2
เออ กูให้มึง5ได้
ไอ้เหี้ยไดกูสามใช่ไหม
เออก็มึงบวกมา4ได้มึงเช็ค3เออ very good
อันนี้ก็กินหนึ่งการไม่ได้อันนี้บอกว่าติดดักเนสบวก 2,000 11
ศูนย์การไม่ได้ อ๋อ11เฮียนี่มันตัวหาของแล้วก็ติดติ่งนี่หว่า
5ไดนะ
หาได้ไปเลย
ยังไง
แต
ลืมเฉยเล่ยแบบว่า กูลืมจริงด้วย
ลืม
ก็สามไดอยู่ตอนนั้นก็มันได้คีแล้วก็เกรด1หรือ2 แหละตัว
คี เออ เชี่ยอะไรครับเนี่ย
เมากาวดีกว่า ไปตี5ได
มึงอยู่ไหนวะ
ไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
เบฟไปจัด
เบรฟ
ห้าม4การนะ
ไอ้เชี่ยชอบ
ห้าม 1การ
12 เป็น26ใช่ไหม
26 9 34เอ้ย35ดิ
35 35โอ้
35ห้าม1
เข้าเลย
เฟิร์สดอพลังข้างเซคันด์ฮิลได้
เดี๋ยวมึงดอก่อนดิ มึงต้องดอขึ้นมือ
ดอได้
แล้วก็ฮิวก็กลับมาก่อน
กลับมาก่อน ฮิวอีกดอยเอาดอย
ดอไอ้เหี้ยเอาวะ
พลังข้างไป
หมื่นนึง
แล้วก็3ฮิวเลยฮิวเท
ได้ฮิวแล้วเรียบร้อย
ครับสบายขึ้นมาหน่อย
เป็น15,000
ข้างอีก
โอเค ถ้าเป็นคีกูตายแล้วเนี่ยมึงเปลี่ยนแม่งมึงได้เข้าเลยมึงไปเรียกไอ้เจ๋งเล่นใหม่รอบ
แล้วก็ได้4สแตนมาทำไม
แต่
มาข้าง แล้วก็ได้ที่ห้า
2
ฮิว
เฮีย
ฮิวได้
ไอ้เฮีย มึงเป็นแค่คิวเอ้ยมึงเรียกไอ้เจ๋งมาเอ้ยเรียกอีกรอบดิ
เฮ้ยไปก็ส่งคลิปไป
กลัวจริงเลย
เฮ้ยแล้วดูกูได้นะ
เช็คให้ได้ด้วย
มาดู
อะไรวะ
เช็คกูได้ดอ
ก็คือยังได้อยู่ทิกเกอร์
ก็คือเนี่ยสแตนกับฮิวเนี่ย
เชฟโอ้โห DCI ด่วนครับเชฟ
ปั๊บ
โดนหนึ่งแดม
ก็คือบวก 25
บวก25
25ให้ข้าง
แต่อันนี้คือหนึ่งห้ามกาดเฉยๆ โอเคมา
แล้วตีเตียนนี่แล้วนี่ก็ปั๊บ
จิกะ
ไอ้ก็ใส่นะเออ
เว็บ 2
26 ป่ะ26
26อันนี้เว็บ2บวก5,000เป็น31
โอเค
โอเคเรียบร้อย พี่ฮะพี่ฮะพี่ไดโมจังฮะพี่ฮะ
นี่บอกแล้วอย่ากลัวจริงไอ้สัส แว่นฟ้าน่ะ
แว่นฟ้าคือตัวจริงของฉันยังไงล่ะเขาเทิร์นจัว
เออ
ถ้าตามที่คิดในหัวเมื่อกี้ก็คือ ไท เป็นเมลตอมเอ็นกัป
กี่ใบแล้ววะนะ
ในโซลใช่ไหม ใบเดียวอยู่เลย
ใบเดียวก็ห้ามหนึ่งเหรอ
ห้ามศูนย์
อ๋อก็คือถ้ามีสี่ใบก็ศูนย์
ห้ามสาม
ห้ามสาม
ห้ามหนึ่งสามมันจะลบหนึ่ง
อ๋อใช่ อ่า
เทคของไอ้นี่เมลตอมบัสหนึ่ง คอมือหนึ่งใบลงมา
อืม
ได้เทคตีลุก แล้วก็ ต้องเก็บไอ้นี่เก็บดอกหนึ่งใบ
เพโซนาเตอร์เดซ
กูจะยัดโซ่แข่งแล้วเนี่ย
อ๋อไม่น่าเขาถึงเล่นนี่ก่อนใช่ป่ะเล่นไอตัวไออะไรก็ได้ก่อนที่ไม่ใช่ตัวนี้ใช่
ใช่ ไม่งั้นมันจะหนาเกินไง
อืม
โอเคเทคอันนี้ไม่ใช่เทคอันนี้สลับคอลัมน์เฉยๆ แล้วก็ ปั๊บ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 ทำอะไรวะอ่ะคอตรงนี้ลงมาก่อน แล้วก็ บัสหนึ่งของตัวข้างล่างบัสหนึ่ง
อ่อนเก็บชอบ
บัสหนึ่งเก็บเมลตอมที่อยู่ในโซตัวเองอ่ะอย่าลงมา
เป็นห้ามหนึ่งกาด
ไม่ตีแถวหลังได้
อ๋อไม่ครับวันนี้มาถึงวันนี้
อ๋อใช่อัน
ห้ามหนึ่งแล้ว
นี้มีสองใบห้ามหนึ่งใช่
ห้ามหนึ่ง
ห้ามศูนย์กับหนึ่ง
อืม
อันนี้มีห้าแดมแล้ว
ตัวมันเองใช่ไหมเดือนทั้งเทิร์น
ตัวมันเองแค่ตัวมัน
อ๋อโอเคโอเค
ทั้งเทิร์นกูโหดมาก ทีนี้เทคแวนของมันบัสหนึ่งบวก5,000บวกคี
อืม
ไม่ใช่ไอ้นี่หงายบวก5,000บวกคี อันนี้ถ้ามันจะห้ามมึงกะได้มันต้องเป็นเวฟสี่เท่านั้น
อืม
ซึ่งมันก็น่าจะง่ายอยู่ เวฟหนึ่งตี11
11ไป
อ่ะสลับคอลัมน์อ่ะเวฟสองตี ไม่เข้า
ไม่เข้าอ๋อ
ตีแถวหลังได้อันนี้บวก4,000เมื่อตีแถวหลังอ่ะ14ตีเวฟสาม
นี่หน้าหนาวนะ แม่โอ้ ดูจะได้ทิกเกอร์
สีแดง26 26เป็นเท่าไหร่31 36
36 4 ได้
36 51 50
4ได้เนาะ
ใช่สี่ได้เอ้ยสามได้สามได้
3ได้ อ๋อบวกคีย์เฉยบวกคิว 5,000
สี่จ้า ใช่ ผมคิดบวก5,000ไม่มีบวกได้ มันก็จะเบาๆจืดๆที่นะ6ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15ใบ
ใช้เทคได้ไหม
มี10ใบหรือมากกว่าบวกหมื่น15ใบหรือมากกว่าติดต้านทาน
ติดรีซีทปัดตกไม่ได้
ใช่แต่ก็เป็นแค่ใบเดียวไม่มีไอ้ตัวทำไม่ได้วะ
60,000
นี่บอกว่าถ้า8ใบมากกว่าบวกหมื่นเมื่อเข้าสู่ช่อง G และการ์ดเกตหนึ่งที่สูงกว่าจาก ตั้งแต่นะจากไหนวะ
ต้องเลือก
การ์ดเกตหนึ่งที่สูงกว่าก็สมมติตั้งแต่คนหนึ่งใบอ๋อไม่มันต้องเลีย
มันเลียอ๋อ
ถ้าจะเล่นเขาอันนี้ก็ต้องกันได้มั้ง
อืม
ใช้เหมือนกันเลย
60,000
แต่ตีเท่าไหร่นะ
36
36ใช่ไหมอันนี้อ๋อนี่แวน
ชนอยู่
นี่แวน นี่ให้2ใบ
เชี่ยเข้าใจปั้มจริงๆเอาไปบาย
กะ แล้วก็บายทิ้ง
ได้โซชาร์จหรือเคาน์เตอร์ชาร์จ
ใบโซก็โซ
โซ
บาย2ใบ
เอาไปบายโซน เชี่ยน่ารัก
ชัดๆไอ้สัส
เป็นเท่าไหร่นะ
อันนี้กาทั้งหมด25 25 50,000
25ทั้ง25ทั้งคู่เลยใช่ไหม
50,000อันนี้ 50,000การ50,000ก่อน61
50,000 มิดละ เช็คหนึ่ง ขอทิกสักลูกสองละสามโอเคมืดบอด แม่งเอ้ยอ่ะ11ตี ขอ5,000อ่ะสแตนตีรอบขอ5,000
ดอกอีก
เอ็นเทิร์นโนดาเมื่อเอ็นเทิร์นเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งจัวหนึ่งรีไทายหนึ่งตัว
ไม่มี
จัวเด่นนี่เฮ้ย
ฉันน่ะปฏิหารกันนะอี
เดี๋ยวที่นี่
ไอ้เหี้ย <laughs> โง่ เหี้ย
เชี่ย
ไม่ได้นี่เลยครับน้อง
5แดมแล้วอ่ะ5แดมบาร์หมด
โอ้ต้องมาเกียร์สีด้วยนะได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้แล้ว
ต้องติดเกรดสี่
ติดละไม่ติดดักเนี่ยด้วยหาตัวให้เขาไม่ได้ แย่ว่ะตีงู
ตีไปเลย
21นี่กากจัด
11ใช่ไหม
เดี๋ยวต่อไปเทิร์นต่อไปกูแพ้แล้วมันถ้าปฏิหารไม่จริงก็ได้
สองได้
ให้ตาย แวน
ให้ใครให้ใคร
ให้ใครไรสัตว์มีแวนตัวเดียวไอ้
เอ้ยเอาอะ ช็อตวัดใจได้ดอมากาศกันมืออยู่ อ่ะเข้าเธอละจั่ว
แต่กูน่าจะแพ้แหละ ดูนะตรงนะ
น่าจะจบแล้วใช่ไหม อ่ะ
เมื่อกี้ถ้าได้3มาก็น่าจะเล่นไตได้ก็น่าจะปิดได้อีกมั้ง
อืม
เพราะถ้ากูเล่นชลาฮอสตัวสุดท้าย
ชาลอตตัวสุดท้ายมาปิด โอเคมางั้นพี่เริ่มเลย
ไอ้บาสบอดได้ไม่ได้
หัวบ้านหมดด้วยได้ไหม อ่ะตายไปก่อน ที่เหลือก็คิดกัน
ติดดับติดบาร์กว่าทำไมติดอยู่อ่ะ
ไม่ติดมันใช้โซเอ้ยมันหงายเออมันใช้เลย
เอาเถอะ
แต่
เอาเว็บสี่เท่านั้นถึงการ
ใช่
เย่ว่ะต้องใช้บาร์เด้อ
ใช้แต่ปัญหาคือมันจะห้ามกาดเพิ่มไม่ได้เพราะมันตอนค้างไอ้นี่ค้างโซ อ่ะสวิตช์ตรงนี้
ก็แต่กูกลับไม่ได้ดิเพราะอย่างน้อยอย่างมากสุดกูไม่มีเกรดนี่แล้วเกรดหนึ่งก็ห้ามเลยนี่
มี1 กับ 0
เออก็ใช่กูกลับไม่ได้แล้ว
ใช่อ่ะคอทับไป
ก็ใจเดี๋ยวกลับไม่ได้แล้วคิวก็หมดแล้วด้วยหรือเปล่าวะเช็คแป๊บ ไปหนึ่ง
หมดแล้วใบหนึ่ง
เออ
หงายก่อน บวก5,000บวกคี เว็บ4เท่านั้นจะห้ามกาด
มีคิวนี้บ่วะเช็คมีด้วย
มีนะ
หมดแล้วคิวหมดแล้วเด็กอ่ะ
อันนี้ทั้งสองข้างเนี่ยมึงเอาการ์ดได้หมดเลยแต่แวนตีห้ามการ์ด
อืม อ่า
อ่ะ11ตี
อันนี้ปล่อยไปเคาะโอ้ไม่เจอ
โอเค อ่ะทีนี้สลับคอลัมน์
1 2 3 4 5
อ่ะเว็บ2ตี12
5,000
โอเค อ่ะเว็บ3ตี เว็บ4ตี36
พีจีห้าม
PG ห้าม0ห้าม แต่จีการ์ดไม่ห้าม
ไม่มีมีแล้วก็ไม่มี ไม่มีแล้วเอาไป
ใส่ทับเกรด2
อันนี้2536
อันนี้อะไรติดอันนี้เหรอบวกหมื่นใช่ไหม
จ่าย
36เท่ากันชน
36ได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
ตั้งไหนหนึ่งใช่เพื่อน
เท่าไหร่หนึ่ง กุ้งมีความหวังว่ะคนเรา มันควรมีความหวังว่ะ
เชี่ยเฮ้ยเจอพอดีหมดแล้วไม่มีฮิวแล้ว
โอ้ย เชี่ย
อุ้ย
ไปต่อไป
เฮ้ยมาสุดท้ายกูเลยไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วเขามาอ๋อเข้าเทิร์นจั่วปุ๊บจบเลย
หมด ตาย
ตาย
ไม่จริงคือถ้าได้
อ๋อถ้ากัน
ถ้ากันได้
จะไม่เสียจะได้จั่วหนึ่ง
ก็ จะมีอันนี้ใบหนึ่ง แล้วก็เหลือสองใบนี้
แล้วแวนห้ามตี
เออตีไม่ได้แพ้ดีติดกดก่อน กูเล่นผิดได้แหละ
เอา ไอ้นี่ไงไอตอนเล่นไอตายแรก
มันต้องเล่นตัวอื่นก่อนนะ
ใช่ เพราะว่า
แต่นี่ก็ปั๊มโซดีนะตัวนี้